ก็ขอสวัสดีและยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง YouTube ไพศาล นคร อินดี้ คลิปหนึ่งนะครับ จะพามาชมการให้อาหารปลา นะครับ ด้วยจอมปลวกนะครับ เสียวหล่นเถอะวะ เสียวหล่นจัง ใช้มือเดียวก็ได้วะ ครับ เราจะมาประหยัด อาหาร ปลากัน นะครับด้วยการให้ จอมปลวกนี่แหละครับ นี่แหละครับจอมปลวก อาหารโปรตีนชั้นสูง ของปลานะครับ ก็ถือไม่ไหว ไปข้างหน้าก่อน นะครับ ต้องเอามีดมาโฉบแล้ว เปิดรางกันแล้วก็ นะครับ ให้อย่างนี้เลยนะครับ ขี้เกียจเคลียร์เอาดินออกนะครับตอนเดียวรู้เรื่องครับ ครับ เพื่อเป็นการประหยัด อาหาร สำเร็จรูป ให้กินดินมันเนี่ย กินจอมปลวกนี่นะครับสุดยอด จะได้โตไว นะครับ ปลาดุก นะครับ ผสมผสานกับ อืม ผสานกับอยู่ตัวนี้ ก็จะมีบางตัวครับโผล่ขึ้นมากิน นะครับ ให้กินผสมผสานไป นะครับ ประหยัด ประหยัดหลายอย่างนะครับ ฝั่งนี้จะเป็นปลาดุกนี่เป็นปลานิลครับข้างนอกก็จะเป็นปลาหมอ ปลาช่อน นะครับ ข้างนอกก็จะให้กินแบบนี้ไปเรื่อยๆนะครับ จนกว่าจะโตนะครับ ถ้าเราอยากกินก็นะครับ มาตกใช้วิธีการตกได้ นะครับ น้ำเริ่มจะแห้งอยู่แล้วถ้าฝนไม่ตกมานี่ ผมจะไม่ทำการ เอาน้ำใส่นะครับ จะรอดูว่าฝนมันจะตกหรือไม่ครับ แต่ฝนตกมาครับน้ำมันจะขึ้นมาเรื่อยๆครับกระชังมันก็จะจมนะครับ ผมจะต้องดึงกระชังขึ้นครับถ้าสมมุติว่า น้ำมันมาเยอะนะครับ แต่นี่จะรอดูสถานการณ์ ฝนก่อนนะครับว่าเขาจะ เออมา ในรูปแบบไหนอีกนะครับ โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอจบลงนะครับเพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับ